สิบเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับทุกคนแนวทางหน้าช่องเมื่อวานที่วางไว้ให้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันไม่มาตามนัดสองนะครับเข้าวินไปแค่หนึ่งคู่เยอรมนีเนี่ยก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเลยนะครับคู่ที่สองเนี่ยเช็คเนี่ยครับก็สูงปี๊ดเลยนะครับส่วนคู่ที่สามเวลเนี่ยเออโอเคนะครับมาตามนัดหน่อยก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันถึงแม้จะเจ็บเนี่ยก็เจ็บไม่หนักนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับบอลก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ไปเบาได้เบานะครับทุกคน ก็มีมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับสามคู่ก็หยิบยกไทย เอฟ เอ คัพมาฝากทุกคนนะครับคู่แรกที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนนะครับเป็นการพบกันระหว่างหนองบัวพิษพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดหนองบัวพิษเนี่ยฟอร์มดีกว่าขอนแก่นนะครับทุกคนและวันนี้นะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยเกมในบ้านของหนองบัวพิษเองนะครับเกมเจ็ดนัดที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งแพ้ให้กับบุรีรัมย์ไปหนึ่งทีมนะครับและก็แบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งทีมเท่านั้นเองจากเกมเจ็ดนัดที่ผ่านมานะครับส่วนทางฝั่งขอนแก่นเองนะครับผลงานไม่ค่อยดีและวันนี้พวกเขาออกไปเยือนด้วยนะครับเกมที่พวกเขาออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ยังดูไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยหนองบัวพิษนะครับเก็บชัยในบ้านได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่หนองบัวพิษได้เลยนะครับการันตีสองเมล็ดมีให้เห็นอย่างแน่นอนส่วนคู่ที่สองที่จะนำมาฝากทุกคนนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างระยอง เอฟ ซี พบกับพลังการ เอฟ ซี นะครับในเรื่องของฟอร์มคู่นี้ฟอร์มค่อนข้างดูดีทั้งคู่เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของพลังการ เอฟ ซี เนี่ยเป็นบอลที่อยู่คนละดิวิชั่นที่ต่ำกว่าระยอง เอฟ ซี นะครับในเรื่องของชื่อชั้นชื่อเสียงเนี่ยทางฝั่งของระยอง เอฟ ซี ดูดีกว่าแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยมาดูกันนะครับว่าพลังการ เอฟ ซี เนี่ยจะเล่นภายใต้แรงกดดันทางฝั่งของทีมเชียร์ของระยองได้ดีแค่ไหนนะครับทุกคนแต่วันนี้น่าจะกลับบ้านไปมือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ระยอง เอฟ ซี ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคู่ที่สามที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างชลบุรี เอฟ ซี พบกับประจวบ เอฟ ซี นะครับทุกคนบอลคู่นี้มันเป็นบอลคนละดิวิชั่นกันนะครับแต่ทางฝั่งของชลบุรี เอฟ ซี ถึงแม้ว่าจะอยู่ดิวิชั่นที่ต่ำกว่าแต่ฟอร์มณเวลานี้เนี่ยก็อยู่ top four ของหัวตารางนะครับทุกคนส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างประจวบ เอฟ ซี นะครับเกมออกมาเล่นนอกบ้านในเรื่องของเกมรับยังคงมีปัญหานะครับทุกคนวันนี้ประจวบ เอฟ ซี เองนะครับออกมาเยือนด้วยไม่น่าที่จะรอดกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ชลบุรี เอฟ ซี ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับสามคู่สามตัวเน้นเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันได้นะครับทุกคนและสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ